You're listening to Bangkok Bank SME อัปเดตเทรนด์ธุรกิจรอบโลก และโอกาสน่าลงทุนแบบ Exclusive ใน fininsight ทุกวันจันทร์ที่ สอง และ สี่ ของเดือน
สวัสดีครับ พบกับเราสองคน เสกสรร โตวิวัฒน์ และคุณมทินา วัชรวราทร จากทีม Investment Strategy จากบลจ.บัวหลวงนะครับ เรากำลังอยู่กับรายการ fininsight ทาง Bangkok Bank SME Podcast ครับ ในเช้าวันจันทร์แบบนี้เราจะมาอัปเดตและวิเคราะห์ข้อมูลต่างๆที่น่าสนใจที่เกี่ยวข้องกับการลงทุนธุรกิจนวัตกรรม รวมทั้งกองทุนรวมที่น่าสนใจนะครับ เพื่อให้ท่านผู้ฟังได้โฟกัสเทรนด์ต่างๆ แล้วก็ได้รับข้อมูลกันแบบ Exclusive ครับ สวัสดีครับน้องเอมครับ
สวัสดีค่ะพี่เสกสวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ
ครับ น้องเอมในสภาวะสงครามแบบนี้น้องเอมมีอะไรมาเล่าให้ฟังบ้างเอ่ย
อ๋อเอ็มต้องไปหยิบยกกูรูท่านหนึ่งนะคะที่เป็นนักลงทุนที่ท่านนับถือก็คือ Warren Buffett นะคะ Warren Buffett เนี่ยเคยพูดไว้ตอนปี สองพันสิบสี่ ตอนนั้นเนี่ยถ้าพี่เสกจำได้เรามีรัสเซียไครเมียด้วยนะคะก็ใกล้ๆเหมือนคล้ายๆสงครามในคราวนี้แต่ท่านเนี่ยพูดไว้ตอนปี สองพันสิบสี่ ว่าการลงทุนระหว่างภาวะการเกิดสงครามทำยังไงนะคะท่านออกมาเตือนว่านักลงทุนที่กำลังจะขายหุ้นแล้วก็ถือเงินสดแล้วก็ถือทองเนี่ยบอกว่าไม่เห็นด้วยแล้วก็คิดว่าการลงทุนในหุ้นในบริษัทจะทำให้พอร์ตเนี่ยมั่งคั่งเติบโตได้มากที่สุดนะคะแล้วตอนปี สองพันสิบสี่ ที่เกิดสงครามในรัสเซียเนี่ยตอนนั้นก็ไม่ได้ทำให้ Warren Buffett ขายหุ้นกลับกันถ้าหุ้นถูกลงมาเพราะว่าสงครามจะเป็นโอกาสให้กลับเข้าไปซื้ออีกด้วยนะคะแล้วก็ท่านก็บอกว่าถึงแม้ว่าความขัดแย้งเนี่ยเรื่อง geopolitical risk ต่างๆที่เกิดขึ้นระหว่างประเทศจะทำให้เกิดสงครามเย็นหรือว่าสงครามโลกครั้งที่สามนะคะท่านก็ไม่ได้ขาย Warren Buffett ไม่ได้ขายถ้าเกิดสงครามจริงๆแล้วเราเลือกที่จะถือเงินสดเงินสดที่เราเก็บไว้เนี่ยจะมีค่าน้อยลงแน่ๆเลยเพราะว่ารัฐบาลเนี่ยต้องมีการพิมพ์เงินออกมาเพื่อเอาไปทำอะไรทำสงครามซื้ออาวุธก็จะทำให้เงินเฟ้อข้าวของแพงแล้วก็เงินด้อยค่านะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่เกิดสงครามแล้วหันไปถือเงินสดเงินสดที่เรามีจะมีมูลค่าลดลงแล้ว Warren Buffett ก็บอกว่าเนี่ยคือสิ่งสุดท้ายที่เขาจะทำนะคะเขาจะเอาเงินไปลงทุนในธุรกิจดีๆเป็นเจ้าของธุรกิจดีๆไปอีกห้าสิบปีเขาบอกว่าจะทำให้พอร์ตของเขาเนี่ยมีมูลค่าแล้วก็เพิ่มความมั่นคงมั่งคั่งมากกว่านะคะเพราะว่าธุรกิจดีเนี่ยมูลค่าก็จะเพิ่มขึ้นแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะในภาวะที่เกิดความไม่แน่นอนจนทำให้เกิดตลาดเทขายแบบทุกวันนี้นะคะแต่ว่าไม่ได้เกิดมาจากปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับบริษัทเนี่ย Warren Buffett บอกว่าถือว่าเป็นจังหวะซื้อค่ะพี่เสก
น้องเอมครับ และในภาวะที่ดอกเบี้ยหรือว่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะ ธรรมชาติของนักลงทุนก็คือเราก็จะมีความกังวล เราไม่แน่ใจ แล้วก็บางคนถึงกับระดับจิตตก กลัวเงินที่มีอยู่หายไป อย่างนี้เนี่ยน้องเอมมีทางเลือกหรือมีทางออกยังไงที่อยากจะแนะนำท่านผู้ฟังบ้างครับ
ดีเลยค่ะถ้าเราตั้งใจแล้วนะว่าเราจะจัดพอร์ตแบบที่มีหุ้นเป็นหลักเหมือนที่ Warren Buffett แนะนำเนี่ยแต่เราจะลงทุนยังไงใช่ไหมคะคำถามก็คือเราจะเอาเงินไปอยู่ที่ไหนดีนะคะจะลงทุนยังไงดีนะคะเอ็มก็คิดว่าเดี๋ยวปัจจัยที่ตลาดจะกลับมามองอ่ะมันมีเรื่องใหญ่กว่านั้นนะพี่เสกก็คือเรื่องเงินเฟ้อ แล้วก็คือเรื่องการขึ้นดอกเบี้ยของเฟดแล้วก็กำไรของบริษัทจดทะเบียนนะคะ เพราะฉะนั้นเงินเฟ้อเนี่ยยังเป็นสิ่งที่สำคัญที่ตลาดจะจับตามอง โดยเฉพาะในช่วงที่เงินเฟ้อสูงๆแบบนี้เนี่ยเราต้องหาสินทรัพย์ที่สามารถป้องกันเงินเฟ้อได้หรือว่าสินทรัพย์ที่สามารถปรับตัวขึ้นพร้อมกับเงินเฟ้อนะคะ โดยถ้าเราไปดูย้อนดูตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าห้าศูนย์ ซึ่งมันจะครอบคลุมตอน stagflation เอ็มก็เลยเลือกดูตั้งแต่ตอนนี้นะคะ เราไปดูว่าสินทรัพย์ไหนสามารถปรับตัวขึ้นพร้อมกับเงินเฟ้อได้นะคะ ก็จะเห็นว่าเป็นพวกสินทรัพย์ที่เป็น real asset ค่ะ เช่นสินค้าโภคภัณฑ์ พวกอสังหาริมทรัพย์ ทอง งานศิลปะ มีความสัมพันธ์เชิงบวกกับเงินเฟ้อ ซึ่งพวกโครงสร้างพื้นฐานหรือว่าพวก REIT ก็ถือว่าเป็นหนึ่งใน real asset ก็คือสามารถปรับขึ้นพร้อมกับเงินเฟ้อได้นะคะพี่เสก ทีนี้ถ้าเอ็มจะแบ่งเงินเฟ้อในตอนนี้ที่สถานการณ์ที่เราเป็นอยู่เนี่ยออกมาเป็นสองกรณี ก็คือหนึ่งเงินเฟ้อสูงสูงน้ำมันสูงสูงเราไม่ยอมลงด้วยนะ น้ำมันสูงสูงแบบเกินหนึ่งร้อยยี่สิบเหรียญเนี่ยเราค้างตึงไม่ยอมลงบวกกับเศรษฐกิจเติบโตต่ำ ความเชื่อมั่นของผู้บริโภคลดลงต่ำมากก็คือไม่ใช้จ่ายนะคะ สงครามยืดเยื้อเนี่ยเข้าข่ายที่เรียกว่า stagflation อันนี้ก็ค่อนข้างรุนแรง แต่ถ้าในกรณีนี้เนี่ยนักลงทุนก็ยังสามารถลงทุนในพวกโครงสร้างพื้นฐานที่เป็น real asset ได้ เพราะว่าโครงการเหล่านี้ไม่ได้มีผลกระทบโดยตรงจากเศรษฐกิจ คือเรียกได้ว่าไม่ว่าเศรษฐกิจจะเป็นยังไงจะเติบโตไม่เติบโตนะคะ คนก็ยังต้องใช้ไฟฟ้าใช้น้ำอยู่ดี ไม่ว่าเศรษฐกิจจะเป็นยังไงถ้าอากาศหนาว ก็ยังต้องใช้ฮีเตอร์นะ อากาศร้อนก็ต้องขอเปิดแอร์หน่อยต้องใช้ไฟฟ้าใช้ก๊าซอยู่ดีนะคะ อันนี้กรณีที่หนึ่ง กรณีที่สอง ถ้าสงครามจบได้เร็ว แล้วก็เศรษฐกิจกลับมาแบบร้อนแรงเลยนะ overheat เลยโอ้โห คนท่องเที่ยวใช้จ่ายกัน แล้วก็เงินเฟ้อยังสูงอยู่นะคะ ในกรณีนี้พวกโครงสร้างพื้นฐานก็ยังสามารถปรับตัวได้ดีค่ะ เพราะว่าบริษัทที่เกี่ยวกับโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยจะสามารถฟื้นตัวได้ เช่นสนามบินนะคะ คนท่องเที่ยวเนี่ยสนามบินก็ฟื้นตัวได้ดีใช่ไหมคะ ถ้าดูจากยอดเที่ยวบินหรือว่าทางด่วนรถไฟการท่องเที่ยวนะคะ ก็โครงสร้างพื้นฐานเหล่านี้ก็ยังจะสามารถฟื้นตัวพร้อมกับการเดินทางที่ฟื้นตัวค่ะพี่เสก
ครับฟังดูมันน่าสนใจนะครับในมุมของเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานแต่ว่าคำคำนี้มันกว้างมากเลยครับน้องเอมพี่ก็เลยอยากจะรู้ว่าในแง่ของความเป็นนักลงทุนโดยเฉพาะนักลงทุนสถาบันซึ่งมีการคิดวิเคราะห์แล้วก็จำแนกประเภทหุ้นออกมาเป็นกลุ่มๆออกมาได้ค่อนข้างเยอะเนี่ยนะครับในแง่ของนักลงทุนสถาบันเนี่ยเขามองพวกหุ้นกลุ่มโครงสร้างพื้นฐานเป็นยังไงแล้วก็เขาสนใจที่จะลงทุนในกลุ่มไหนครับเพราะพี่คิดว่ามันไม่น่าจะเป็นทุกบริษัทหรือว่าทุกกลุ่มที่เขาจะสนใจลงทุน
ใช่ เป็นคำถามที่ดีมากนะคะ เอ็มลองแบ่งพวกโครงสร้างพื้นฐานออกมาเป็นสี่แบบ ไม่ว่าจะเป็นแบบไหนเนี่ย เรามองหาโครงสร้างพื้นฐานที่รายได้สม่ำเสมอ ต้องคาดเดาได้ เอ็มก็เลยลองแบ่งออกมาเป็นสี่ส่วน ส่วนแรกเนี่ยเป็นส่วนที่นักลงทุนสถาบันไม่ค่อยลงทุน ถึงแม้จะเสี่ยงน้อยแต่การเติบโตต่ำ ก็อย่างเช่นโรงเรียน โรงพยาบาลที่รัฐบาลเนี่ยเป็นผู้ออกค่าใช้จ่าย เป็นรัฐสวัสดิการเนี่ยเราจะไม่ลงทุนในส่วนนี้นะคะ เพราะว่าเราคิดว่าเสี่ยงน้อยก็จริง แต่ว่าการเติบโตก็น้อยเช่นกันนะคะ ส่วนที่สองเนี่ยน่าสนใจ ก็คือเป็นส่วนที่เพิ่มความเสี่ยงขึ้นมาหน่อย เป็นโครงสร้างพื้นฐานที่รัฐบาลควบคุม แล้วก็รัฐบาลเป็นผู้ออกค่าใช้จ่ายก็คือเป็นคนจ่ายเงินนะ รายได้จะมาจากสัญญาของรัฐบาลนะคะ อันนี้ก็คือพวกอะไรสายไฟฟ้า ท่อส่งแก๊ส ซึ่งโครงการเหล่านี้มันจะเป็นคล้ายๆสินทรัพย์ปลอดภัย defensive asset แปลว่าไม่ผันผวนตามวัฏจักร ไม่ว่าเศรษฐกิจจะขึ้นหรือลงนะคะ รายได้ที่มาจากโครงการเหล่านี้มันจะไม่เปลี่ยนมาก ถึงแม้ว่าเศรษฐกิจถดถอย หรือว่าเกิดมีสงครามก็ยังต้องใช้โครงสร้างพื้นฐานเหล่านี้ แต่ว่าในทางกลับกันถ้าเงินเฟ้อสูงเนี่ย รัฐบาลก็สามารถปรับขึ้นราคาค่าไฟได้นะคะ อย่างเช่นเหตุการณ์ที่เราเห็นในยุโรปใช่ไหมคะพี่เสกตัวราคาก๊าซเนี่ยราคาสูงมากไม่รู้กี่เท่าแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นบริษัทที่ทำพวกท่อส่งแก๊สเนี่ยเขาก็จะได้กำไรทั้งจากปริมาณใช้ก๊าซที่มากขึ้น แล้วก็ราคาของแก๊สที่เพิ่มขึ้นนะคะ อันนี้ก็คือแบบที่สอง แบบที่สามเนี่ยก็คือเป็นแบบที่โครงการที่ผู้ใช้งานเป็นคนจ่ายเงิน คือยิ่งใช้เยอะเจ้าของโครงการก็จะยิ่งได้ แต่โครงการแบบนี้ก็จะเสี่ยงขึ้นมาหน่อยเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับจำนวนผู้ใช้นะคะ อันนี้ก็อย่างเช่นทางด่วนท่าเรือใช่ไหมคะ ยิ่งมี transaction มีการค้าขายเยอะขึ้น มีการขนส่งสินค้าเยอะขึ้น ท่าเรือก็จะยิ่งได้รายได้มากขึ้น หรือสนามบินคนออกเดินทางมากขึ้น มี business trip มีทริปท่องเที่ยวมากขึ้น สนามบินก็ยิ่งเก็บรายได้ได้มากขึ้นนะคะ ในแง่ของโครงการเนี่ยคนจะเข้ามาแข่งขันในพวกธุรกิจเหล่านี้ค่อนข้างลำบาก เพราะว่าธุรกิจเนี่ยเขาจะได้สัมปทานระยะยาวอยู่แล้วนะคะ เช่นสนามบินเนี่ยสมมติว่าได้เจ้าใดเจ้าหนึ่งเข้ามาจัดการ เขาก็ให้เจ้านั้นไปเลยใช่ไหมคะ อย่างเช่นเมืองไทยก็คือ เอ โอ ที นั่นเอง เพราะฉะนั้นแบบที่สามเนี่ยโครงการที่เอ็มบอกเนี่ยมันจะเติบโตพร้อมๆกับ จี ดี พี ประเทศ คือประเทศเนี่ยยิ่งดีเศรษฐกิจคึกคักนะคะ ส่วนเนี้ยโครงการพวกถนนทางด่วนสนามบินเนี่ยมันก็จะคึกคักตามไปด้วยนะคะ บริษัทเหล่านี้ก็จะได้ประโยชน์ สุดท้ายเนี่ยก็คือพวกโครงการที่เสี่ยงสูงๆเลยแบบพลังงานที่เจ้าอื่นๆเข้ามาแข่งได้อย่างเสรีเลยนะคะ อันเนี้ยนักลงทุนสถาบันจะไม่ค่อยลงทุน เราจะไปลงทุนในส่วนที่สองที่เป็นสินทรัพย์ปลอดภัยนะ ท่อส่งก๊าซ สายไฟฟ้า เสาสัญญาณ แล้วก็แบบที่สามก็คือทางด่วนสนามบินมากกว่าค่ะพี่เสก อันนี้ก็คือตัวอย่างว่านักลงทุนสถาบันเนี่ยเขาคิดยังไงในเวลาที่เขามองหุ้นที่เกี่ยวข้องกับโครงสร้างพื้นฐาน เขาต้องการหาโปรเจกต์ที่ราคาสามารถปรับขึ้นได้พร้อมกับเงินเฟ้อ เวลาที่เงินเฟ้อสูงเนี่ยรายได้ก็จะเพิ่มขึ้นค่ะ แล้วนี่ก็คือวิธีมองของเขาค่ะ
ครับน่าสนใจมากครับน้องเอมพี่ขอขยายความเพิ่มเติมจากที่น้องเอมพูดนิดหนึ่งก็คือว่าลักษณะของผู้ลงทุนสถาบันที่มองเนี้ยเขาไม่ได้มองเพื่อหาหุ้นที่จะให้ผลตอบแทนที่ดีถูกไหมครับแต่ว่าเขามองในกรอบนโยบายแล้วก็เป้าหมายของเขาว่าเขาต้องการหาหุ้นที่เกี่ยวข้องกับโครงสร้างพื้นฐานที่มีลักษณะของธุรกิจที่มันค่อนข้าง stable มีรายได้สม่ำเสมอแล้วก็คาดเดาได้นะครับซึ่งหุ้นพวกนี้มันจะมีความเสี่ยงความผันผวนต่ำมากกว่าหุ้นปกติแต่ว่าก็ยังมีโอกาสเติบโตอยู่เพราะฉะนั้นในสี่กลุ่มที่เราแบ่งออกมาเนี่ยมันก็จะมีอยู่ประมาณสองกลุ่มที่เป็นหุ้นที่อยู่ในกลุ่มแล้วก็อยู่ในสายตาของนักลงทุนสถาบันอย่างเช่นผู้จัดการกองทุนหลักของตัว B Global Infra เช่นเดียวกัน นะครับ ทีนี้น้องเอมมีตัวอย่างหุ้นที่กองทุน B Growth Infra ของเราลงทุนอยู่มันเล่าให้ฟังบ้างไหมครับว่ามันมีอะไรน่าสนใจบ้าง
ใช่ว่าบริษัทเหล่านี้น่าสนใจโดยเฉพาะคนที่ต้องการที่อยากจะลดความเสี่ยงลงมาแล้วก็อยากที่จะมาดูบริษัทที่เกี่ยวข้องกับโครงสร้างพื้นฐานไม่ได้ต้องโตมากนะแต่ราคาปรับขึ้นผลตอบแทนปรับขึ้นพร้อมเงินเฟ้อเนี่ยเราลองมาขุดแล้วก็ดูบริษัทเหล่านี้กันบริษัทแรกนะคะ Exelon Corp เป็นบริษัทผลิตไฟฟ้าที่ใหญ่ที่สุดในอเมริกาถ้าดูจากโดยรายได้เนี่ยเขาใหญ่ที่สุดนะเขาผลิตไฟฟ้าให้คนสิบล้านคนในอเมริกาแล้วก็จัดจำหน่ายไฟฟ้าให้ประชาชนในพวกรัฐอิลลินอยส์เพนซิลเวเนียนะคะแล้วก็มีการจัดจำหน่ายก๊าซด้วยนะคะที่ผ่านมาบริษัทนี้รายได้สม่ำเสมอนะคะรายได้มั่นคงมากแล้วก็มีการจ่ายปันผลประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ สำหรับพวกแก๊สเนี่ยบริษัทก็คือเช่น Enbridge ของแคนาดาซึ่งทำธุรกิจเกี่ยวกับการขนส่งพลังงานน้ำมันท่อแก๊สในอเมริกาแล้วก็ในต่างประเทศด้วยนะคะโดยที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของน้ำมันดิบที่ผลิตในอเมริกานะคะแล้วก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของก๊าซที่ใช้ในอเมริกาเนี่ยส่งผ่านท่อของ Enbridge ทั้งหมดเลยนะคะก็เนี่ยค่ะเป็นบริษัทที่ใหญ่มากที่ทำเกี่ยวกับก๊าซธรรมชาตินะคะใหญ่เป็นอันดับสามของอเมริกาแล้วก็เริ่มเริ่มเข้ามาทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับพลังงานสะอาดแล้วก็พลังงานลมแล้วนะคะ Enbridge เนี่ยสามารถจ่ายปันผลได้ประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเพราะว่ารายได้มั่นคงแล้วก็สม่ำเสมอค่ะสำหรับพวกทางด่วนก็มีค่ะเป็นพวกบริษัทที่ชื่อ Atlas Arteria ของออสเตรเลียที่ทำสัมปทานรับสร้างทางด่วนเก็บค่าผ่านทางคล้ายๆกับโทเวบ้านเราแล้วก็อีกบริษัทหนึ่งบริษัทสุดท้ายค่ะหลายๆท่านอาจจะเคยได้ยินนะคะเป็นบริษัทพลังงานทดแทนก็อย่างเช่น Clearway Energy ของอเมริกาเนี่ยทำโครงการที่เกี่ยวข้องกับพลังงานสะอาดแผงโซล่าพลังงานลมโครงการที่เกี่ยวกับก๊าซธรรมชาตินะคะหรือว่าจะเป็นบริษัท อี ดี พี บริษัทผลิตพลังงานยักษ์ใหญ่ของโปรตุเกสที่ผลิตไฟฟ้าแล้วก็มีการเริ่มเข้ามาทำเรื่องพลังงานสะอาดเช่นโปรเจกต์พลังงานลมค่ะพี่เสกอันนี้ก็คือตัวอย่างของบริษัทที่เกี่ยวข้องกับพลังงานโครงสร้างพื้นฐานพลังงานสะอาดที่มีรายได้มั่นคงจ่ายปันผลสม่ำเสมอแล้วก็สามารถปรับราคาปรับรายได้ขึ้นพร้อมกับเงินเฟ้อที่สูงขึ้นค่ะ
ครับในภาวะที่ตลาดหุ้นมีความผันผวนนะครับหุ้นในตลาดทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นหุ้นไทยหรือต่างประเทศเนี่ยมีอัตราการสวิงที่มากกว่าปกตินะครับด้วยความไม่แน่นอนด้วยปัจจัยต่างๆอันนี้เราไม่ต้องพูดถึงสงครามรัสเซียยูเครนเลยในภาวะที่มีความกังวลเรื่องดอกเบี้ยเรื่องเงินเฟ้อต่างๆเนี่ยมันก็ทำให้ราคาหุ้นพวกนี้ผันผวนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นการที่เราจะพิจารณาและเราปรับพอร์ตหุ้นของเราโดยการเพิ่มหุ้นหรือว่ากองทุนที่มีลักษณะการลงทุนในลักษณะหุ้นที่เป็น defensive stock แบบนี้เพิ่มเติมนะครับก็จะช่วยลดความผันผวนของพอร์ตในส่วนของหุ้นเราได้เราไม่จำเป็นนะครับว่าการที่เรามีพอร์ตของหุ้นแล้วเราจะต้องปล่อยให้มันผันผวนอยู่ตลอดเวลาเสมอไปเราสามารถ manage ได้ตามสไตล์หรือความต้องการของเรานะครับและนี่ก็คือเรื่องราวและข้อมูลที่น่าสนใจในอีกมุมหนึ่งของหุ้นอีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่เราสองคนนำมาฝากกัน ท่านผู้ฟังสามารถติดตามเราสองคนได้ในรายการ Fininsight เช้าวันจันทร์ที่ สอง และ สี่ ของทุกเดือนนะครับ ผ่านช่องทางหลักคือ Facebook Fanpage และ YouTube Channel Bangkok Bank SME หรือว่าจะรับฟังผ่าน Spotify Podbean หรือว่า SoundCloud ก็ได้ครับ ค้นหาคำว่า Bangkok Bank SME ซึ่งใน Channel ของเราก็จะมีความรู้และสาระต่างๆ อย่างวันนี้มาอัปเดตให้ฟังกันเป็นประจำครับ สำหรับวันนี้เราสองคนขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ